สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ในวันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ การเขียนจดหมายเนี่ยถือว่าเป็นการสื่อสารวิธีหนึ่งนะคะ โดยผ่านตัวหนังสือ จดหมายที่เขียนถึงบุคคลต่างๆนะคะ ย่อมใช้ภาษาที่แตกต่างกันออกไปด้วย แล้วเราก็ต้องใช้ภาษาที่สุภาพเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่ายนะคะ สะอาดเรียบร้อยจ่าหน้าซองให้ถูกต้องชัดเจน ถ้าเราจะต้องส่งไปรษณีย์เนี่ยเราจะต้องปิดดวงตาไปรษณียากรด้วยนะคะ ประเภทของจดหมายนะคะ จดหมายเนี่ยจะแบ่งด้วยกันอยู่ 4 ประเภท ก็คือ 1 เป็นจดหมายส่วนตัว 2 จดหมายกิจธุระ 3 จดหมายธุรกิจ และ 4 จดหมายราชการนะคะ ในวันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนในเรื่องของการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ จดหมายส่วนตัวเนี่ยเป็นการเขียนจดหมายที่นักเรียนเขียนถึงพ่อแม่นะคะ ถึงเพื่อนหรือว่าเขียนถึงญาติผู้ใหญ่ต่างๆนะคะ เพื่อเล่าเรื่องราวให้ได้ฟัง หรือว่าเป็นการถามทุกข์ถามสุขนะคะ การเขียนจดหมายส่วนตัวเนี่ยควรปฏิบัติดังนี้ ข้อที่ 1 นักเรียนจะต้องใช้ภาษาที่สุภาพเหมาะสมแก่บุคคล ข้อที่ 2 นักเรียนจะต้องเลือกใช้กระดาษเขียนจดหมายที่เรียบร้อยนะคะ สีขาวสะอาดหรือว่าใช้สีที่สุภาพนะคะ ข้อที่ 3 เขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบ ข้อที่ 4 ถ้าเขียนด้วยลายมือต้องเขียนให้สะอาดเรียบร้อย 5 จ่าหน้าซองให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ปิดดวงตราไปรษณียากรด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในเรื่องของคำขึ้นต้นแล้วก็คำลงท้ายในการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนเขียนบุคคลถึงบุคคลต่างๆนะคะ ก็จะใช้คำขึ้นต้นแล้วก็คำลงท้ายที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่านักเรียนจะเขียนจดหมายถึงบิดามารดาพ่อกับแม่นะคะ นักเรียนจะต้องใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพนะคะ แล้วก็จะต้องมีคำลงท้ายว่าด้วยความเคารพอย่างสูง แต่ถ้านักเรียนจะเขียนถึงญาติผู้ใหญ่นะคะ ญาติผู้ใหญ่เช่น คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ก็จะต้องใช้ว่ากราบเท้าคุณปู่คุณย่าที่เคารพ และลงท้ายว่าด้วยความเคารพอย่างสูง ถ้าเกิดนักเรียนจะเขียนจดหมายถึงพี่นะคะที่มีอายุมากกว่า นักเรียนก็สามารถเขียนโดยคำขึ้นต้นว่าเรียนจุดๆๆที่เคารพก็คือให้ใส่ชื่อพี่ลงไปนะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วยว่าด้วยความเคารพ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนจะเขียนจดหมายถึงเพื่อนนะคะ นักเรียนก็จะต้องมีคำขึ้นต้นว่าสวัสดีจุดๆๆเพื่อนรักนะคะ เช่นยกตัวอย่างก็คือสวัสดีณเดชน์เพื่อนรักนะคะ แล้วก็มีคำลงท้ายว่ารักและคิดถึงนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนจะเขียนจดหมายถึงน้องที่มีอายุน้อยกว่านะคะ นักเรียนก็ใส่ชื่อน้องลงไปได้เลย แล้วก็บอกว่าน้องรักนะคะ แล้วก็จะมีคำลงท้ายว่ารักและคิดถึง ถ้าเกิดนักเรียนจะต้องเขียนถึงบุคคลทั่วไปที่ไม่คุ้นเคยกันมากนะคะ นักเรียนก็จะต้องใช้คำขึ้นต้นว่าเรียนคุณจุดๆๆที่นับถือ แล้วก็จะมีคำลงท้ายว่าขอแสดงความนับถือค่ะ ค่ะหัวข้อต่อไปนะคะก็เป็นรูปแบบของการเขียนจดหมายนะคะครูก็จะแบ่งเป็นการจ่าหน้าซองจดหมายคือหน้าซองจดหมายกับข้อความในจดหมายนะคะการจ่าหน้าซองจดหมายเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆที่นักเรียนจะต้องเขียนให้ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนนะคะเพื่อจดหมายของนักเรียนเนี่ยจะได้ไม่ตกหล่นนะคะ ด้านมุมบนซ้ายมือของนักเรียนจะต้องเขียนชื่อแล้วก็ที่อยู่ของผู้ฝากนะคะก็คือชื่อของนักเรียนเองที่เป็นคนเขียนนะคะโดยเขียนชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ซอยถนนตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัดนะคะแล้วก็ตามด้วยรหัสไปรษณีย์ส่วนด้านล่างลงมานะคะก็จะเป็นชื่อแล้วก็ที่อยู่ของผู้รับก็คือคนที่นักเรียนจะเขียนถึงนั่นเองนะคะใส่ชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ซอยถนนตำบลอำเภอจังหวัดแล้วก็ตามด้วยรหัสไปรษณีย์ค่ะ มาถึงส่วนเนื้อความในจดหมายนะคะอันดับที่1ที่นักเรียนจะต้องเขียนเลยนะคะก็คือที่อยู่ของนักเรียนเองคือที่อยู่ของผู้เขียนนะคะอันดับที่2คือวันที่อันดับที่3คำขึ้นต้นนะคะลำดับที่4เป็นเนื้อความในจดหมายโดยต้องย่อหน้าด้วยนะคะ หัวข้อที่5นะคะจะเป็นคำลงท้ายและหัวข้อที่6จะเป็นชื่อของผู้เขียนค่ะ ครูก็มีตัวอย่างนะคะมาให้นักเรียนดูในเรื่องของการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะคุณครูขอยกมาจากในหนังสือนะคะ ข้อความนี้นะคะข้อความในจดหมายเนี่ยนะคะอันดับแรกที่นักเรียนจะต้องดูก็คือที่อยู่ของผู้เขียนนะคะจะอยู่มุมบนด้านซ้ายมือเขียนให้อยู่ตรงกันไม่เยื้องกันถ้านักเรียนสังเกตนักเรียนจะเห็นเลยว่าเขาเขียนตรงกันลงมาเลยนะคะ ส่วนที่2นะคะจะเป็นในส่วนของวันเดือนปีนะคะจะเขียนอยู่กึ่งกลางของหน้ากระดาษนะคะเช่น25มกราคม 2564นะคะจะเขียนอยู่ตรงกลางหน้ากระดาษเลย หัวข้อที่3นะคะจะเป็นคำขึ้นต้นนะคะจะห่างจากขอบกระดาษเนี่ยประมาณ1นิ้วในคำขึ้นต้นอันนี้นะคะเป็นจดหมายที่เขียนถึงคุณย่าก็คือเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะเราจะต้องใช้คำขึ้นต้นว่ากราบเท้าคุณย่าที่เคารพนะคะ ในหัวข้อที่4จะเป็นส่วนของเนื้อหานะคะโดยให้นักเรียนย่อหน้าด้วยนะคะในส่วนของเนื้อหาเนี่ยครูขออนุญาตอ่านนะคะในส่วนของที่เป็นข้อความในเนื้อหาให้นักเรียนฟังนะคะ สวัสดีครับคุณย่าคุณย่าสบายดีไหมครับส่วนผมคุณพ่อคุณแม่และพี่แตงสบายดีครับตอนนี้ผมและพี่แตงสอบเสร็จแล้วครับผมคิดว่าภาคเรียนที่ผ่านมานี้ผมน่าจะสอบได้คะแนนดีขึ้นเพราะผมตั้งใจอ่านหนังสือมากขึ้นแถมยังมีเพื่อนชื่อปัญญาคนที่เคยเล่าให้คุณย่าฟังคราวก่อนไงครับคอยช่วยแนะนำด้วยผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้คุณย่าฟังหลายเรื่องแต่ผมขอเก็บไว้เล่าเมื่อผมได้ไปหาคุณย่านะครับเพราะคุณพ่อบอกว่าจะพาผมกับพี่แตงไปหาคุณย่าเร็วๆนี้นะคะ ในส่วนต่อมานะคะจะเป็นคำลงท้ายเราจะขึ้นต้นว่ากราบเท้าคุณย่าที่เคารพนะคะคำลงท้ายก็จะต้องบอกว่าด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะและที่สำคัญก็คือลงชื่อผู้เขียนด้วยนะคะ แล้วก็การจ่าหน้าซองจดหมายนะคะ ก็มุมบนขวามืออย่างที่คุณครูบอกไปแล้ว ก็คือจะเป็นชื่อแล้วก็ที่อยู่ของผู้ฝากนะคะ ส่วนข้างล่างลงมาจะเป็นชื่อแล้วก็ที่อยู่ของผู้รับ ก็คือผู้ที่นักเรียนเขียนจดหมายถึงนั่นเองนะคะ ค่ะคุณครูก็มีอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ มาให้นักเรียนดูนะคะ อันนี้จะเป็นจดหมายที่เขียนถึงเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีรูปแบบการเขียนแบบไหนนะคะ อันดับที่1ค่ะเหมือนกันเลยก็คือให้เขียนที่อยู่นะคะ ให้ตรงกันก็คือเป็นที่อยู่ของผู้เขียนนะคะ อันดับที่2จะเป็นวันที่นะคะ นักเรียนจะต้องเขียนให้อยู่กึ่งกลางของหน้ากระดาษนะคะ อันดับที่3เนี่ยก็จะเป็นคำขึ้นต้นนะคะคำขึ้นต้นเนี่ยนักเรียนจะต้องดูแล้วก็ใช้ให้เหมาะสมด้วย ถ้าเกิดว่าเขียนถึงเพื่อนเนี่ยนักเรียนจะต้องเขียนว่าเฟิร์นเพื่อนรัก หรืออาจจะบอกว่าสวัสดีเฟิร์นเพื่อนรักก็ได้นะคะ แล้วก็ข้อความในจดหมายขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะ ตอนนี้ฉันเริ่มปรับตัวเข้ากับเพื่อนใหม่ โรงเรียนใหม่ และสภาพแวดล้อมใหม่ๆที่นี่ได้แล้ว ฉันมีความสุขดี แต่ก็อดคิดถึงเธอและเพื่อนๆของเราไม่ได้ ที่นี่อากาศบริสุทธิ์มาก ฉันตื่นแต่เช้ามาออกกำลังกายกับพ่อทุกวัน อากาศเริ่มหนาวแล้วด้วย ฉันอยากให้เธอมาเที่ยวที่นี่บ้าง เธอคงชอบแน่ หวังว่าคงมีโอกาสนะนะคะ แล้วก็จะมีการลงท้ายนะคะว่ารักและคิดถึงนะคะ และที่สำคัญก็คือจะต้องลงชื่อผู้เขียนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็สอนนักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนเนี่ยจะเข้าใจในเรื่องของการเขียนจดหมายส่วนตัวมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูให้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ